คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป ไลน์ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูวิธีการยกเลิก บัญชีไลน์ที่ใช้ล็อกอินกับแอป หรือว่าเกมต่างๆ เพื่อป้องกันข้อมูลส่วนตัวของเรากันนะคะ อย่างแรกเข้ามาที่แอป ไลน์ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลักให้มาที่รูปฟันเฟืองที่เป็นการตั้งค่าในส่วนตรงนี้ ในหน้าการตั้งค่าให้มาที่บัญชีค่ะ ในส่วนหน้านี้เราจะเห็นคำว่าแอปที่อนุญาต รายชื่อบริการที่เชื่อมต่อกับบัญชีไลน์ของคุณผ่านการเข้าสู่ระบบด้วยบัญชีไลน์หรือการอนุญาตให้เชื่อมต่อให้เรามาเลือกในส่วนตรงนี้ เราก็จะเห็นแอปต่างๆนะคะ ที่เราอนุญาตให้แอปเราล็อกอิน หรือว่าเชื่อมต่อกับแอปต่างๆ เราสามารถที่จะมาเช็ค แล้วก็มายกเลิกได้เลยนะคะสมมุติว่าเป็นแอปนี้นะคะ ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าแชทต่างๆ เช่นข้อความถ้าเราไม่ต้องการเห็นก็สามารถมาปิดได้ หรือว่าการแจ้งเตือนนะคะ รวมถึงการดูสิทธิ์การใช้งานต่างๆ ว่าสิทธิ์ที่แอปนั้นสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลของเรามีอะไรมั่ง เช่นข้อมูลโปรไฟล์ ตัวระบุผู้ใช้งาน ย้อนออกไปค่ะ ในส่วนนี้ให้เราเลื่อนลงมา หากว่าเราต้องการที่จะยกเลิกการเชื่อมต่อ เราก็มาเลือกที่ยกเลิกการเชื่อมต่อ ระบบจะให้เรายืนยันอีกรอบก็มาเลือกที่ตกลงค่ะ เท่านี้ค่ะเราก็สามารถที่จะยกเลิกการเชื่อมต่อ บัญชีไลน์กับแอปนั้นได้แล้ว รวมถึงแอปเกมต่างๆด้วยนะคะ ที่เราไม่ต้องการให้บัญชีไลน์ของเราเชื่อมต่อ เราก็สามารถที่จะมาเช็คแล้วก็ยกเลิกในส่วนตรงนี้ได้เลย คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับไอทีน่ารู้ต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ